ฮะ
ตอนที่หนูก่อนหนูจะมาเป็นกู้ภัยอ่ะหนูจับงูไม่เป็นนะ หนูกลัวงูมากเลย
อืม อืม
เฮ้ยมีประชาชนแจ้งมา ว่าทำไม ช่วยมาจับงูให้หน่อยพอหนูไปเฮ้ยหนูอุปกรณ์หนูก็ไม่มี
อืม
หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็เอาไม้ช่วยกันกดช่วยกันอะไรเงี้ย พอมาจับงูเสร็จปุ๊บเนี่ย คราวนี้ก็ เริ่มพัฒนาขึ้น
อืม
มาจับตัวเงินตัวทอง
อ่า
จับตุ๊กแก
อ่า
จับคราวนี้เรียกเราจับทุกอย่างเลย
อืม
และเป็นคนที่กลัวงูมาก
อืม
ก็มาเรียนรู้กับแฟนสองคนมาเป็นกู้ภัยอ่ะ
อืม อืม
จับไม่เป็นไม่รู้จับไง พอดึงลากออกมาปุ๊บเนี่ย
ใช้บ่วง
ใช้บ่วง
อืมอุปกรณ์นะ
ค่ะ ใช้อุปกรณ์นะก็คือเราก็ไม่กล้าจับมือเปล่า
อืม
งูเหลือมเนี่ย พอเอาบ่วงคล้องได้หนูก็ดึงเลยแฟนดึงหางหนูดึงหัว
อืม
แต่คล้องบ่วงนะ รูปยังมีอยู่เลย หนูกลับไปย้อนดู หนูเสียใจมาก
อืม
ว่า พอมารู้ว่าเขาต้องไปตายอ่ะ
อืม
หนูยังความรู้สึกว่าเฮ้ย มันแย่อะพอเราย้อนหลังไปแล้วอะแต่พอมาปัจจุบันเนี้ยหนูรักษาชีวิตใช่ค่ะพอรู้วิธีการจับที่ถูกต้องอะ
อืม อืม รู้วิธีแล้ว เออ
หนูรักษาสัตว์ทุกชนิดเลย
เออ
คือรักษาชีวิตเขาให้เขาไปอยู่รอดแล้วหากินต่อไปได้
อืม
คือถ้าเราไม่รู้วิธีตรงนั้นนะแบบ ยังไงหนูก็จับ ร้อยก็ตายร้อยอะ
พี่เข้าใจว่าอย่างนี้ เขาเรียกอะไร เราทำงานนั้นด้านเนี้ยนานๆ เราอยู่กับเขานานๆรู้สึกคลุกคลีกับเขารู้สึก อ่ามันให้ใจกัน
ค่ะ
ใช่ไหมเวลาเราจับ อาจจะแบบ มีต้นแบบหรืออะไรยังไงใช่ป่ะว่าเวลาจับเฮ้ยทำไมเขาจับกันได้ง่าย
ค่ะ
นะพี่เองก็มองตัวเองนะมองตัวเอง พี่เขาเรียกอะไรอะพี่ประมาณว่า พี่ใช้งูนี่แหละเป็นครูสอนเรา เฮ้ยเขาจะทำยังไงกับเราเวลาเราทำอย่างนี้เราปฏิบัติกับเขาอย่างนี้แล้วเขาตอบสนองกับเรายังไงมา เหมือนกับการเสนอไปแล้วก็ตอบสนองมาอะไรประมาณเนี้ย เนาะด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันชัดเจนกว่าคำที่เราไปฟัง ในช่องใน YouTube ในอะไรในอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสื่อนะ แต่ว่าเวลาเรามาทำกับงูเองทุกชนิดเนี่ยนะ เราจะรู้ได้ว่า เวลาเราทำตรงนี้มันตอบสนองมันยิ่งให้มีความรู้สึกว่าอยากจะค้นหาในตัวเขาอีก เยอะๆเลย ไม่ใช่ว่าแค่เฉพาะตัวนี้หรือตัวนั้นนะคือหลายๆตัวคือเราถ้าเกิดเราผ่านเรามาเนี่ยเจอเราปั๊บเนี่ย เราเห็นแล้วก็อยากจะจับเขาแหละอยากจะทักทายอยากอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ได้เอาไปไหนก็คือจับเสร็จแล้วก็ เรียกทักทายกันแล้วก็ปล่อยคืนอยู่ตรงนั้นแหละก็หรือว่าไปปล่อยที่ปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ยอย่างนี้นะอย่างงูที่เห็นอย่างเงี้ยงูเขียวพี่อิน งูสามัญประจำบ้านอะไรพวกเนี้ยนะ งูแถวนู้นก็จะมีงูแส้หางม้างูปีแก้วมีอะไรเงี้ยเราก็จับมาจับโดยที่ เขาเรียกอะไร ปลอดภัยสำหรับเราอะไม่ต้องให้เขากัดไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ จับยังไงรูปแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยหลายๆคนอยากจะแนะนำอยู่นะแนะนำอยู่วิธีการจับงูอะมันต้องใจเย็นมากๆแล้วก็มีความรู้สึกจริงใจกับเขาหน่อย
ใช่
เขาจะรับรู้ได้
หลังๆมานี่หนูฝึก จับงูมือเปล่า
อืมอืม
นะ ทำไมฝึกเพราะว่าเห็นหลายๆคนจับเฮ้ย บางทีเราไม่มีอุปกรณ์
อา
เราไม่มีอุปกรณ์ไปอยู่ดีปุ๊บเขาขึ้นวิทยุแจ้งหรือบางทีโทรตามเงี้ย อุปกรณ์ก็ไม่มีเอาวะ จับมือเปล่า
อืม
หนูบอกตรงนะหนูโดนนะโดนกัดไม่ใช่ว่าไม่โดนนะคือยังไงคนเรามันโดนใช่คืองูที่กัดหนูตัวแรกเลยอะน่าจะเป็นเขียวพระอินทร์
อาๆๆเป็นเรื่องปกติ อ๋อ
อา
สบายมาก
<clears throat> ใช่ก็คืออะอยากรู้รสชาติเหมือนกันว่า
อา
มันความรู้สึกว่างูกัดอะมันเป็นยังไง
เจ็บจี๊ดๆ
ใช่
<chuckles>
พอมาปุ๊บอะเรารู้แล้วว่าถ้าโดนกัดอะมันจะเป็นยังไงแต่เราคือจริงๆเราก็ไม่อยากให้โดนกัดหรอก
อืม
แต่ในจังหวะนั้นน่ะก็คืองูมันไว
อืม ใช่ฟ้าไว้ก่อน
แล้วเราก็ใช่คือเราฝึกใหม่ๆด้วย
ใช่
แต่ถ้าเป็นงูมีพิษอะหนูจะไม่เสี่ยง
อืม
คือเราก็ไม่อยากตายนะคะ
อืม
พอหลังๆมาเรารู้พฤติกรรมแล้ว ว่างูเห่าเราจะเข้ายังไง
อืม
งูจงอางเราจะนั่นยังไงแต่อ่างทองยังไม่มีจงอางแต่ฝึกไหมก็คือฝึก
อืม อืม ครับ
ค่ะแต่คือฝึกเพื่อเรียนรู้
อืม
แต่อย่างงูเหลือมเนี่ยจะเข้ายังไงแล้วงูเหลือมอะอ่างทองอะส่วนมากแล้วจะเจอแบบอยู่บนหลังคา
อืม
บนขื่อ คือที่สูงเป็น
อืม
งูถ้าอยู่ที่สูงอาจารย์ก็คือมันจับยาก
จับยากต้องปีนต้องป่าย
ใช่ค่ะมันอันตรายด้วยอะ
ใช่
ในความรู้สึกว่าคืองูอะ ทุกวันนี้นะหนูเห็นเขาแล้วอะ มัน คือเขาไม่มีแขนมีขาเหมือนเราอะ
อืม เขาสู้เราได้ไม่เยอะหรอก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเขาจะตอบโต้กับเราไม่ได้เยอะเอาง่ายๆเลยนะ งูวิธีเขาจะกัดเราเนี่ยเขาก้าวร้าวนู่นนี่นั่นนะถ้าเกิดเขานอนนิ่งๆถ้าเราเข้าไปจับเขาไอ้ตรงเนี้ยความก้าวร้าวเขาจะน้อยลง
ค่ะ
แล้วที่งูฉกกัดเราเนื่องจากว่าพลังงานเราไปเย้ายวนเขา ระบบความร้อนระบบไออุ่นเขาเนี่ยเราถ้าเอามือเปล่าเนี่ยเข้าไปจับ ถูกไหมเขาก็จะสัมผัสได้ว่าไอเนี้ย กัดได้เลย คือเขาไปลุกคุกคามเขาแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราเอามือไปล้างน้ำ ให้มือเย็นๆหน่อยเขาจับพลังงานเราไม่ได้เขาก็จะนิ่งแล้วก็ค่อยๆค่อยๆกดหัวจับง่ายๆถ้างูเนี่ยนิ่งๆอย่างนั้น
หนูเคย
เขาจะไม่สู้เรา
หนูเคยนะแบบว่า4 เมตรอะใหญ่มากแล้วหนูไปคนเดียว
อ๋อ
4-5 ทุ่มเที่ยงคืน ก็ประชาชนเขาไปรอหนูอยู่แล้วอะ เขาบอกอ้าวทำไมมาคนเดียวจะจับได้เหรอนู่นนี่นั่นมา
อ๋อ
แล้วก็หาอุปกรณ์เลยชาวบ้านก็ช่วยกันบอกไม่ต้องไม่ต้องใจเย็นๆ
หารู้ไหม <laughs> หารู้ไหม
หนูบอกใจเย็นๆคือนอนบนกำแพงนิ่งๆหัวห้อยลงมาแบบ
เออ อ่า
ง่ายๆสบายๆเลยแล้วก็คือเข้าข้างหลังแล้วค่อยค่อยค่อยแตะเบาๆปุ๊บแล้วก็เอามือจับลงไปแล้ว
ง่ายๆอ่า อ่า อืม
ก็ดึงออกมาเบาๆ
อืม
คือทำให้เขางงได้ว่าเฮ้ย ทำไมมันง่ายจังอะไรเงี้ย
อ่า
คือก็เลยบอกว่าใจเย็นๆจับงูอะไม่ต้องใจร้อน
ใจเย็น แน่โอเคเห็นไหมครับแนวเดียวกัน
จ้ะ
นะแนวเดียวกันเขาสามารถที่จับงูมือเปล่าได้โดยใช้วิธีนะในลักษณะเดียวกันนะ ต้องใจเย็นนะครับทำงูใจเย็นแต่เวลาเขาโจมตีใจเย็นไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องหลบหลีกให้ไวนะหลบหลีกให้ไวเราต้องพร้อมตลอดเวลานะครับใจหนึ่งก็จดจ่ออยู่กับงูกับส่วนที่เราจับแล้วปลอดภัยก็คือส่วนคอของงูล็อกไปที่กรามของเขาเบาๆไม่ต้องไปจับแรงไม่ต้องไปล็อกแรง นะจับเบาๆเขาจะรู้ได้ว่า เราอ่ะไม่ได้ไปทำร้ายเขาแล้วก็ไม่ได้ไปเป็นศัตรูเขาที่ชัดเจนนะเขาก็จะ ผ่อนคลายให้กับเรานะแทนที่จะรัดแน่นๆเขาก็จะประคองตัวเฉยๆ ประมาณนี้นะครับถามว่างูเหลือมงูหลามเนี่ยจับมันต้องพันเราแน่นอนพันตั้งแต่คอลำคอขึ้นมาเลยพันปึ๊บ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 ทีนี้เราเบามือนิดนึงเขาก็จะผ่อนเรา แต่ถ้าเรารัดจับอ้าปากหวอมาเงี้ยยังไงก็รัดเราแน่นแหละพันเราแน่นแน่นอนเอาออกยากนะครับ
แต่หนูโดนนะโดนงูเหลือมกัดเนี่ยพอเขากัดปุ๊บเรากดเลย
อืม
กดให้เข้ากับมือเรา
อืม
เสร็จปุ๊บเอาแอลกอฮอล์
อืม
หยอดหยอดหยอดแล้วเขาก็จะคายไอตอนคายอ่ะมันจะปุดปุด ปุดออกมาแบบโอ้โหแบบ
อืม
เห็นดาวแบบว่าคือแบบวิ่งเลยอ่ะคือหูแบบว่าเหมือนยังไงคนจะเป็นลมอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs> อืม อืม
แต่แบบ มันก็คือพลาดตอนตีหนึ่ง
อืม อืม
ไปจับบนหลังคา แต่ก็อย่างน้อยคือรักษาชีวิตเขาดีกว่าเขาไปโดนฆ่าโดนตี
อืมใช่ โอเค นะวันนี้เราก็รับน้องๆงูไป แล้วก็นี่ด้วยครับ จะเอาน้องตัวนี้ ไปด้วย เอาไปดูแลให้ อีกัวน่า 2 ตัว เดี๋ยวเอาไปปล่อยครับที่นู่นมี เขาเรียกอะไรมีใบผักเยอะ มีทั้งหม่อน ผักบุ้งอะไรพวกนี้เขากิน ใช่ เขากินเรื่อยๆผักบุ้ง สักครู่ครับ เกิดการไม่คาดคิดขึ้นพอดี น้องรฐาเนี่ยเขามีอีกัวน่า2 ตัวที่เขาชาวบ้านจับมาให้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็นำไปสอนนู่นนี่นั่นปกติเขาจะอุ้มกอดกันได้อะไรได้นะ เป็นนั่นแต่วันเนี้ย ด้วย เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะครับโดนน้องเขากัดไปที่นิ้วข้างซ้าย นะ3 แผลนะครับข้างหลัง1 แผลข้างหน้า2 แผล ส่วนแผลตรงเนี้ยมันจะใหญ่นิดนึงนะน้องคนดูให้ดูน้องคนหน่อยครับตรงนี้ครับแผลใหญ่หน่อยนึง นะ ประมาณนี้นะครับแต่นี้เราปฐมพยาบาลเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วครับก็จะมีแผลตรงนี้ด้วยแล้วก็แผลด้านหลังนี่อีกแผลหนึ่ง ตรงนี้ไม่ลึกนะแต่แผลตรงนี้จะกันอยู่ ลึกอยู่ครับตรงนี้ครับแล้วก็เลือดไหลเยอะมากเลยครับ
เลือดไหลไม่หยุด
เนาะ วันนี้น้องเขา อยากจะให้เราเอาอีกัวน่าเนี่ย ไปที่ศูนย์การเรียนรู้เรื่องงู แต่เราก็คิดว่าเขาอยู่ด้วยกันเขาน่าจะ จับเล่นกันได้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับก็เลยจับปล่อยให้น้องเขาจับเราก็มาแอบอยู่ท้ายรถ ท้ายสุดแล้วน้องเขาน่าจะเขาเรียกว่าผิดกลิ่น แล้วก็จะเกิดอาการเครียดนะครับเพราะว่ามีคนเข้ามาอะไรเงี้ยผิดกลิ่นก็เลยทำร้าย น้องรฐา นะ ก็ทำปฐมบาลเบื้องต้นแล้วครับนะ ถ้า FC เห็นฝาก FC ด้วยครับ ดูแลน้องรฐาอีกสักคนนะครับขั้นต้นนี้เราก็จะ โอนเงินมาช่วยก่อนนะครับโอนเงินมาช่วยเรื่องของ ค่ายานะครับค่ายาค่าอะไรด้วยนะครับ โอเคครับ ฝาก FC ด้วยนะครับ FC ของกัปตันงูนะครับน้องก็อยู่ในทีมเดียวกันนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ดูแลน้อง ไว้อีกสักคนนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะ ขออนุญาตนะครับกลับ นะกลับก่อนรับน้องไปแล้วก็จะ อากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับก็จะรีบกลับเพื่อจะเอาน้องไป เข้าศูนย์ให้ไวที่สุดนะวันนี้ก็ขอบคุณน้องรฐานะครับที่ นำ สัตว์ที่พิเศษนะให้กับเราไป เป็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคม เนะ ต่อ ผู้ที่ต้องการความรู้นะครับหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญได้นะครับที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับไปดูความแตกต่าง แปลกใหม่นะครับของศูนย์การเรียนรู้ อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะมีน้องอะไรนะ กิฟฟานี่บู นะ ไปเข้าไปในศูนย์นะครับแล้วก็มีน้องอีกัวน่าเดี๋ยว ก็ต้อง2ตัวนะครับก็ต้องไปเอาน้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ นะ
อืม
จะไม่ให้เกิดอาการแบบนี้นะครับ ที่นี่ค่อนข้างจะบ้านเขาจะค่อนข้างจะอยู่เดียวๆนะไม่มีใครมาพลุกพล่าน
ค่ะ
นะน้องก็เลยไม่คุ้นเคย นะครับแต่ถ้าไปอยู่ที่นู่นแล้ว มีคนมามากมากหน้าหลายตาก็จะ น้องก็จะคุ้นเคยมากกว่านี้นะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้ได้ดีมากกว่านี้นะครับโอเคไหม โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ติดตามเรา นะครับกัปตันงูน้องรฐาในที่ เพจ
รฐาตะเพียนทอง
รฐาตะเพียนทองในเพจใน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
TikTok มีไหม
มีค่ะ TikTok ก็มีค่ะ
มี TikTok ด้วย แต่เรากัปตันงูติดตามแต่ในเพจเห็นเพจน้องก็ลงตลอดกดไลค์ให้ตลอดนะครับ นะเดี๋ยวเราไปติดตามน้องเขาด้วยติดตามกัปตันงูด้วยนะครับ ช่วยกันครับช่วยกันดูแลน้องเขาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ